โอ้ยเบื่อว่ะไม่มีเกมเล่นเลยว่ะแม่ง ไปหาเกมเล่นดีกว่าเว้ย ซื้อเกมช่วงนี้มีเกมลดราคาอะไรน่าสนใจบ้างวะ อะไรวะเนี่ย ภาพพรีวิวก็อะไรวะ อะไรวะเนี่ยมีซื้อของ เกม support และเมาส์ ใช้ texture ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้โอเค run ได้ทุกอุปกรณ์ โอ้สเปคนี่คือ โอ้โหแนะนำระบบติด GTA 6 ตลกเหรอ คือ gameplay มีแค่นี้ให้คลิก อะไรวะเนี่ย นั่นคือไงต่อถ้าสมมติปิดเกมไป ก็ไม่มีอะไร แล้ว achievement คือ กดไป1 ล้านรอบ 100% ของผู้เล่นมีรางวัลของเธอเอ้า ไม่นับกู เอาเมื่อกี้คือ ไม่เห็นยังไม่ได้เลยอะไรวะ แต่เมื่อกี้เห็นบอกมีเติมให้เติมเกมนี่คืออะไรเนี่ย ไหนลองซื้อดิ ก็คือออกมาแล้วก็คือมัน นับใหม่ด้วยโอ้โห ไปครับผม นั่งกดทั้งวันนี่แหละ โอเค ผมจะนั่งคลิกทั้งวันแหละครับคุณไม่ต้องคิดว่าผมจะโกงหรอกครับ ช้าไปครับ โอ้ยผมรู้สึกแค่กดแค่นี้มาผมก็เหนื่อยแล้ว ผมไม่รู้หรอกครับถึงร้านไปจะทำไมแล้วที่ซื้อไปแม่งเงิน ผมหายไปไหนไม่รู้ รู้สึกว่า ปิดไปเพื่อเกม
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.